ชัยยามหามงคล สักการะบุญเทวาเมนสวง ปวงฝูงขาวอนเทิงให้ใสเลิงเลิงหุ่งเหลืองเมืองสี อุตตมาดีทีเดชบารมีถวยเทพให้รักษา อุกาสะขนบน้อม จอมสกาเทวา องค์อิศวรสาวภูธาดา สุริยาแค่จันได้พันสอง มนสวงบวงการเทวัน สัพพสันพร้อมจอมวิมานเมืองแทน แดนทิสากำบอน หงนาครนครทังเหวผา เทวตาแห่งราศีธรณีผู้เนาผืนพาสุธา สายทาราคงคาไหล ดังใจสถาบันดล เตโชธรรมวายโยพิรุณฝน รุกขบลเทวาสุราลัย ย่อไหวพร้อมธรรม
มังคาลาสวัสดีบวรแวน วิเศษแม่นมือดียามโยดไถ่โทษหายอันตรายได้ภายนี้เลิกยามดีการบัดนี้สมควร บ่ละควงที่ควรคำอัญเชิญนบยอเทินเทพไทยเทวา เป่าเสินมาสถิตบอนที่จุด
เป็นบุญเฮืองเถิงจรราศี แม้นวันดีอาทิตย์สิทธิโศกจรจันโยกย้ายง่ายแจ้งเพ่ง อังคารเก่งเตโซแข็งมือ พุทธหัตถ์ถือคานมือชัยศรี สุขเสาดีเลิกนี้งามพอ ใส่เฮืองกองทวนพองเพียง
รำบวงสรวงปวงไทยเทวาเชิญนาคาธิบดีเก้าพระองค์ ตามประสงค์ เพียรทำรงแห่งธรรม ทาลายลำนำน้อมบูชา
เจ้าพญาจาตุโลกา เป่าเสินมาปูและยาเยอพร้อม ตั้งถวยน้อมขอมังคันสี บารมีปกแผ่ให้สุ่มเย็น
เป็นดังหวังสมตั้งมโนวา ปวงศรัทธามาหอมซอยซื่น ลายล้นลืนยืนมือค้อมถวาย ยิ่งและสายไม้ให้สุข ขี บาดนี้ โพธิญาณนอฝ่า ทาสนตั้งวาวางเสียน บุญจังเวียนสมมา กวงผามหงกวง ลายหมู่ปวงเทพไทยวาลักโต องอาจราชลิงโยกาพุ่มฝ่าบอนวิมาน ทิพสถานหลายห้องปวงปวงไทยเทวตา ข้าจะทันเสือ มา บวงสวงข้าวนี้ ขอให้ดีใสเหลี่ยมเทียมจันทร์สุริเยตอย่าได้มีเหตุหายกายไก่ว่าแม่นดี ว่าสีสี เนื้อ สีลิมังคลาศาสตร์ดีอนีทองอาคม เป็นจังสมเพียนเหตุสำเร็จมาโดยดาม เสมองามเทียนไต มาลาดวงหอม ดอมว่าเป็นมงคล บุญมาพลายู ให้ลิงดูฟุ้งขา ไว้บูชาให้สุขยิ่งสาพสิ่งดีล้วน สมควรได้ ให้อยู่ดี ให้อยู่ดี โอ้ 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 โอ้
ประเพณีบุญคูณลานสู่ขวัญข้าว
ชีวิตชาวนาอยู่แบบพึ่งพาเบิ่งแยงแบ่งปันออกพรรษาเข้าใหม่
วัดเศวตวันวนารามครับ
แสนสำราญแท้
อำเภอเมืองกาฬสินธุ์
หัวใจเกี่ยวข้าวแล้วเอาขึ้นลานเราหากันญาติมิตรชิดใกล้ ปั้นข้าวแล้วก็กินต้มไก่ตั้งวงผ่อนคลายแบบชีวิตชาวนา
งามบ่พี่น้องงามบ่ท่านรัฐมนตรีฟ้อนงามบ่ สุดยอดปรบมือดังๆเด้อ
วิถีชีวิตชาวนา สืบกันมาแต่ปู่ย่าตายายจงพากันรักษาไว้เฮาภูมิใจเกิดเป็นชาวนา
โอ้ โอ้ โอ้
โอ้หนอชีวิตชาวนาอยู่แบบพึ่งพาเบิ่งแยงแบ่งปันออกพรรษาเข้าใหม่ป้ามันแสนสำราญแท้เดหัวใจเกี่ยวข้าวแล้วเอาขึ้นลานเราหากันญาติมิตรชิดใกล้ ปั้นข้าวแล้วก็กินต้มไก่ตั้งวงผ่อนคลายแบบชีวิตชาวนา
เป็นตะวิแห้งมองนี่แหละกินต้มไก่นี่แหละ
เสียงฟ้าห้องสั่นนั่นก้องดังกึ่งไปกึ่งมา
มาฟ้อนน้ำกันครับ มาครับมาฟ้อน
บอกปีนาจะมาลาทงนาป่าดงพงไพร วิถี
ชีวิตชาวนาสืบกันมาแต่ปู่ย่าตายาย จงพากันฮักษาไว้เฮาภูมิใจเกิดเป็นชาวนา
นางรำที่สวยที่สุดครับวันนี้ครับมองไปในวงแล้วจะมีใครไปไม่ได้ ท่านรัฐมนตรีประจำสำนักนายกครับ ท่านธีรพรสิทธิภัย สุดยอดรำสวยงาม นางรำตำบลเหนือยิ้มแล้วนะ ยิ้มกันนะ เอ้ยนี่รัฐมนตรีมาลำนำด้วยเนี่ย หายากเนี่ย สุดยอด สองผลงานเพลงกราบขอบพระคุณท่านรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีครับท่านประธานนะครับท่านได้ให้เกียรติมารำกับพวกเราด้วยถอยนิดนึงครับจะเพิ่งออกให้เป็นถ่ายรูปน้ำก่อน การเปิดตัวนางไห
ตามดังกล่าวชาวกาฬสินธุ์ให้มาเบิงเปิดความดีที่สืบสานเฮาสร้างไว้เป็นตำนานอลังการงานเมื่อนี้ผู้นำดีจังเป็นแขนประชาชนตำบลเหนือแน่นแฟนเอาหนักแน่นให้เพิ่นเห็นเดินกันมาทุกบ้านมาสร้างไข่ในบางส่วนการทุ่มเทพลังบวกสิบ่บางจากใดคันเฮาใส่ภูมิปัญญา จบลงไปด้วยความงดงามค่ะ งดงามจริงๆ ขออนุญาตในช่วงนี้
เดี๋ยวหน่อยนะครับ
การร่วมด้วยช่วยกัน และก็คงต้อง
ฝั่งไหนฝั่งไหน
ค่ะ นี่คือพิธีการเปิดอันยิ่งใหญ่ได้จบลงไปนะคะ เชื่อมั่นว่า ท่านประชาสัมพันธ์จังหวัดคะ คุณแม่ บุญลื่นค่ะ
ท่าน สะดวกไหม
อันบ่สะดวก นาฏศิลป์ไปแสดงค่ะ
ดีตำบลเหนือนะครับ ที่ได้จัดบูธไว้นะครับนำสินค้านำสิ่งดีๆของตำบลเหนือมาโชว์มาให้ท่านนักท่องเที่ยวทุกท่านชมกันวันนี้
ล้วนแล้วแต่เป็นของดีของเมืองกาฬสินธุ์
ใช่ครับท่านประธานท่านจะลงไปให้กำลังใจที่บูธด้วยนะครับ
นะคะ ค่ะ ค่ะ หลังจากบันทึกภาพ
จังหวัดกาฬสินธุ์และหลวงปู่ใหญ่หลวงเฒ่าที่ประชาชนชาวตำบลเหนือให้การเคารพบูชาจงโปรดดลบันดาลประทานพรปกป้องคุ้มครองท่านประธาน
บานเตียงเลยค่ะ
เทศบาลตำบลเหนือครับทางสภาทางฝ่ายบริหารทั้งพนักงานเลยนะครับที่ร่วมด้วยช่วยกันในการทำกิจกรรมวันนี้ครับและก็ทางท้องที่ครับท่านผู้ใหญ่บ้านท่าน
ค่ะ ค่ะ